ขอบคุณ 3 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง อ้าว อันนี้คือบ่ออกนะ ให้เนาะ สู้ๆ เด้อนะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่มาดนะ จ่อยจนนั่นแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้จ่อยจนหัวโตไปแล้ว อันนี้คือบ่ออกเนาะ เนาะ อ้าว คือค้างสลองสิเนาะ สวัสดีค่ะ ลุงมิตร ขอบคุณหลายๆ เด้อ ลุงมิตรมาเป็นกำลังแรงใจให้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ อันนี้คือค้างสลองสิเนาะ โทรศัพท์เครื่องนี้เดี๋ยวเป็นอิหยัง เดี๋ยวก็ค้าง เดี๋ยวก็ค้าง โอ้ย จั่งซี้ละค้าง ค้างจะรออยู่ ขอบคุณหลายๆ เด้อ โอ้ย ค้างบ่ไปบ่มาเลย ติงก็บ่ได้ หน้าแปนแม่ลายอยู่หั่น โอ้ย โทรศัพท์นี่เนาะ แต่แนวเป็นๆ มันหลายคักหลายแน่ ถอนการติดตั้งออกจากอัน มันหลายคักหลายโพด หลายโพดหลายโพ นี่ก็ขี่กันอยู่บัดนี้ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ขึ้นแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นล่ะ บ่พอชั่วโมงดอก ก็เซาดอก ขอบคุณ 3 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง สวัสดีลุงมิตร บ่ทันได้เขียนสวัสดีลุงมิตร ขับ